อันนี้เรามาต่อกันที่จุดชมวิวของเขาลูกนี้นะครับทุกคน ว้าว ออกมาแล้วนะครับ จุดชมวิว สวยงามมากๆเลยครับผม นี่ครับ เราเดินมาเจอขวดน้ำอีกแล้วนะครับผม นี่ ฝั่งนี้ก็จะมีขยะเยอะหน่อยนะครับ
นี่ก็ต้นหนึ่ง
ผลพลอยได้ของการมาเก็บขยะในวันนี้เราก็เจอต้นผักหวานป่านะครับ ทุกคน
แค่แต่ไปเห็นนั่นนะ
ใช่ อันนี้ยอดอย่างสวยเลยครับผม เดี๋ยวเราก็จะเก็บอันนี้ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับผม สวัสดีครับเราวิถีพาสุขวันนี้ก็อยู่กันที่เขาอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้พาทุกคนมาหาของป่านะครับ เราก็จะมาทำเป็นจิตอาสานะครับ วันนี้เราก็จะมาเดินเก็บขยะรอบเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ผมนานๆมาทำเป็นจิตอาสาแบบนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ผมแล้วก็วันนี้ก็มา2คนนะครับ กับพี่ชายเหมือนเดิมนะครับ ผมเดี๋ยวเราก็เจอขยะอยู่บนเขาแล้วก็จะเก็บลงมานะครับ อุปกรณ์แล้วก็จะมีถุงดำแล้วก็มีที่คีบขยะมาด้วยนะครับ ผมโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เริ่มแล้วแจกอาวุธแล้วนะครับ ผมแจกอุปกรณ์แจกอาวุธกันแล้วนะครับนี่ คนละอย่างเราก็จะเริ่มเก็บขยะชิ้นแรก ก็คือขยะชิ้นแรกของเรานะครับ ก็คือถุงเกลือแร่ ใช่ถุงเกลือแร่ที่น่าจะเป็นคนที่มาใช้บริการที่นี่แหละครับ ผมนี่
รอยอดี
เอามาทิ้งนะครับ ผมเราก็เก็บไปนะครับ ช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่ที่เรามาใช้บริการนะครับ ผม แล้วก็สำหรับใครที่มาใช้บริการที่นี่นะครับ มาใช้สถานที่แห่งนี้ในการทำกิจกรรมใด ๆ ก็ตามนะครับ ขอความร่วมมือว่าอย่าเอาขยะมาทิ้งด้านบนเลยนะครับ ขวดน้ำเช่นเดียวกัน ตอนที่เราแบกขึ้นมาหนักๆเรายังแบกได้นะครับพอกินหมดแล้วเบามากนะครับ ถือลงไปทิ้งข้างล่างดีกว่านะครับ ผมไปขวดน้ำนะครับ
จบกิจกรรมแล้ว
จบแล้วตุ๊กแก ตุ๊กแกเยอะมาก
ตุ๊กู
ตุ๊กแกทุกคนเห็นตุ๊กแกไหม
ไม่ใช่ตุ๊กแกตุ๊กู
เยอะมากอยู่ในนี้แบบหลายตัวมากอยู่ด้านในอ่ะ อยู่ในโพรงต้นไม้อ่ะ ไปแล้วไป อยู่ในป่า โอ้โห ก็มักง่ายเนาะ เนี่ย ทิ้งเข้ามาซะลึกใช่ จริงๆทิ้งไว้ข้างๆก็ได้นะครับผม เดี๋ยวพวกเราคนที่เขาเดินมาเก็บเขาก็จะเก็บได้เหมือนกันนะครับ โอ้ นี่ครับ เราเดินมาเจอขวดน้ำอีกแล้วนะครับผม นี่ ฝั่งนี้ก็จะมีขยะเยอะหน่อยนะครับ
นี่เดี๋ยวตัวหนึ่ง
เข้ามาทำความสะอาดเนาะ แล้วก็อันนี้อีก2ขวดครับทุกคน ขวดน้ำ ผลพลอยได้ของการมาเก็บขยะในวันนี้เราก็เจอต้นผักหวานป่านะครับทุกคน
ถ้าจะเอาไปเห็นนั่นนะ
ใช่ อันนี้ยอดอย่างสวยเลยครับผม เดี๋ยวเราก็จะเก็บอันนี้ไปด้วยนะครับ อันนี้คือผลพลอยได้ของเราวันนี้นะทุกคน <laughs> เต็มเลยครับ
เอาไปเห็น เด็ดยอดก็ผมเคย
อันนี้เรามาต่อกันที่จุดชมวิวของเขาลูกนี้นะครับทุกคน ว้าว ออกมาแล้วนะครับ จุดชมวิว สวยงามมากๆเลยครับผม ตอนนี้เราลงมาถึงพื้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเอาขยะรวมกันเป็นถุงเดียวนะครับทุกคน ขยะรวมกันเป็นถุงเดียวถุงใหญ่
นี่
โอเค
นักป่ะล่ะ
บอ ไม่หนัก เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็กลับลงมาแล้วนะครับผมแล้วก็เรารวมขยะไว้ในถุงเดียวกันแล้วนะครับผมเป็น2ถุงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถือว่ารอบนี้ได้ขยะไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าทุกคนจะมีความเขาเรียกว่าอะไร มีความรับผิดชอบในการเก็บขยะมากขึ้นนะครับผมนั่นหมายความว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ว่าขยะจะลดลงนะครับผมแล้วก็ระยะทางที่เราเดินนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้องเดินลงไปถึงข้างล่างก่อนนะครับ อีกนิดนึง ถึงถังขยะแล้วนะครับ อันนี้คือขยะที่เราหามาได้วันนี้นะครับ ผมทุกคน นี่ เราก็จะเอาวางลงในถังขยะเลยนะครับ แล้วก็เราใช้เวลาในการเดินทางเกือบ 3 ชั่วโมงนะครับ ระยะทางก็ 8.35 กิโลเมตรนะครับสองท่านเนาะผมก่อนจากกันฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องรันวิถีพาสุขด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้เราสองคนนะครับ กับพี่ชายคนนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ